ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วครับ นี่ โอ้โห เป็นภาพที่งดงามมากนะ คนยังเยอะอยู่ นี่ อ๋อ สวยงามมากครับ สวัสดีครับบ่าวต้อมอ้อมทีบครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สามนะครับ ของทริปร้อยเอ็ดเออเราจะยังเราจะไม่มีปลายทางนี่หว่าเออร้อยเอ็ดภาคเหนืออะไรฮะ เราไปแบบไม่มี plan ครับ ไปเรื่อยๆ คือวางแผนวันต่อวันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยเสือดาวนะฮะ ข้างหน้าคือแอดปลายฟ้านะครับ จุดกางเต็นท์แอดปลายฟ้านะครับ แล้วทำไมเราจอดข้างทางตรงนี้ เมื่อกี้เราอาบน้ำมาจากดอยผาชูนะครับ ผาชูข้างล่าง อาบน้ำแล้วก็ทาครีมมาในรถ ปรากฏว่าครีมเป็นครีมที่หมดอายุนะฮะ <laughs> ครีมหมดอายุ ก็เลยต้องจอดล้างหน้าเนี่ยครับ เนี่ย เราก็หาทั้งสองคนด้วยครับ ต้องจอดล้างหน้าด่วนนะครับ เผื่อไปเจอด่านตัวข้างหน้า เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ตกใจเอา <laughs> นะครับ
มาจากพม่า ไอ้ท่าแปลก
เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ภูชี้ฟ้าเหรอ เออ ภูชี้ฟ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ดูไม่ได้เลย ขาว นะครับ โอ้ ระหว่างทางครับที่ขับรถไปที่ภูชี้ฟ้าครับจังหวัดเชียงรายนะครับ ตาผมก็เหลือบไปเห็นตรงหน้าปัดรถยนต์นะครับ หนึ่งแสนกิโลเมตรครับ ครบหนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับ กับอายุรถสองปีประมาณสองปีครึ่งครับ ตั้งแต่ขับมานะครับ จนครบหนึ่งแสนกิโลเมตรยังไม่เจอปัญหาใดๆนะครับ มีแค่ ปะยางแค่นั้น แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หนึ่งแสนกิโลเมตรเรียบร้อยครับ
ลานจอดรถห้ามกางเต็นท์เอา
อ้าว
เพิ่นบ่ต้องไปติดต่อเพิ่นติดต่อเพิ่น
กางกางเต็นท์ตรงไหนครับ
กางเต็นท์จุดนี้ครับ จุดสุดท้ายแล้ว
อ๋อตรงตรงตรงลาน
ข้างล่างใช่ไหมครับ
มันจะเป็นขั้นบันไดลงไปครับ
อ๋อ
อ๋อโอเค
จอดข้างจอดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ฝั่งนี้ครับ
มาถึงที่เป็นจุดกางเต็นท์แล้วฮะ โอ้ คนเยอะอยู่นะ นี่ ไหนอะ อ๋อ อยู่ข้างล่าง พูดของน้ำ ปูน อ่ะเดี๋ยวเราจะขนของลงไปข้างล่างนะครับโอ้จะไกลอยู่นะเดินไกล ลงไปนู่นฮะเดินไปนู่นนะครับขนของลงไปนู่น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  แบกขึ้นแบกลงโอ้ ตอนนี้เราได้จุดกางเต็นท์แล้วฮะรถจอดด้านบนนะครับแล้วก็เราต้องยกของลงไปข้างล่างที่เป็นจุดกางเต็นท์นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังขับรถไปที่จุดลงของ เอาที่มันใกล้ที่สุด <laughs> เพราะตรงนี้มันโอ้มันไกลฮะต้องเดินอ้อมนะครับ สามารถเอารถ ไปจอดลงของนะครับแล้วก็เอามาจอดที่เดิม ตรงนี้ฮะทางลงนะครับ ถอยรถมาจอดตรงนี้แล้วก็เอาของลงแล้วก็เสร็จแล้วไปจอดที่เดิม นี่ฮะ อยู่ตรงนั้น นะครับมาร์กไว้แล้วเหลือแค่เอาของลง มองกล้องหน่อย หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
หาแครอทมาฝากให้เธอได้กินถ้ามีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง หาแครอทมาฝาก ให้เธอแข็งแรงแก้มของเธอจะแดง แดงเหมือนสีแครอท ลา ลาลาลา ลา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 
เรียบร้อยครับก็คือปรับเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อยครับก็คือวันนี้เราหันหน้าเข้าหาวิวนะครับ วันนี้เราไม่หันเต็นท์เข้าหากันเอง นะครับปกติทุกวันจะหันหน้าเข้าหากันแล้วก็เราจะนั่งตรงนี้นะครับ แต่วันนี้วิวอยู่ตรงหน้าเรา นะครับเราจะนอนที่นี่นะครับแล้วก็ตื่นประมาณตีห้าแล้วก็เดินทางขึ้นไปที่ภูชี้ฟ้าขับรถไปจอดไว้ลานจอดด้านบนแล้วก็เดินเท้าต่อนะครับไปที่ยอดภูชี้ฟ้านะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็รอครับตอนนี้ก็นั่งพักเหนื่อยเพราะว่าขับรถมาถึงแล้วก็กางเต็นท์เลยเต็นท์ไม่เยอะครับนี่เห็นไหม เต็นท์ไม่เยอะเลยวันนี้นะครับ วางเยอะเลยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบเจ้าสิบลาย นะครับกระจายกันไปห้องน้ำมีครับห้องน้ำมีสามจุดหนึ่งสองแล้วก็สามด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านล่าง ห้องน้ำมีสามจุดนะครับที่เรากางด้านบนเพราะว่ามันใกล้จุดจอดรถนะครับเราขี้เกียจขนของลงไปด้านล่าง อู้ ไกล เดินหลายชั้นมาก เมนูเย็นนี้ครับคงจะเป็นเมนู ของเมื่อวานนะครับที่เหลือจากผาชูดอยเสมอดาวตอนนี้คุณแจ้กำลังตอนนี้ทำเครื่องปรุงเพิ่ม
ขี้กี่ตัว
เออคือเราไปซื้อเนื้อนะครับเนื้อวัว
ครับ
นะฮะเราเราเราเป็นคนอีสานเลยเราเคยกินแต่เนื้อวัวนะฮะทีนี้เราไปซื้อเนื้อพอเราเจอป้ายเราเข้าใจว่าป้ายป้ายเขาว่าเนื้อนะฮะ เนื้อสดอะไรประมาณนี้เข้าใจว่าเป็นเนื้อวัวนะครับเออเราก็ไม่ได้เอะใจคิดว่ามันจะเหมือนบ้านเราทีนี้ดูแล้วผมว่ามันไม่ใช่นะมันน่ามันน่าจะไม่ใช่เนื้อวัว น่าจะเป็นเนื้ออย่างอื่นนะครับนะครับที่คนภาคเหนือก็ชอบกินกันนั่นแหละครับมันเหลือจากเมื่อวาน <laughs> วันนี้เราก็จะกินต่อเรารู้แหละว่าเนื้ออะไรครับแต่เราก็จะกินต่อแล้วก็มีสำรองอยู่มาม่ากับโจ๊ก ครับที่ซื้อจากเซเว่นนะครับนี่นะครับบรรยากาศตอนเย็นตอนนี้เท่าไหร่อะ ห้าโมงกำลังจะหกโมงครับ อากาศเย็นมากนะครับน่าจะต่ำกว่ายี่สิบได้ เนี่ยครับ อือหือตัวนี้รู้สึกได้เย็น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 มากเลย นะครับ นี่ผมกำลังก่อไฟอยู่ใช้วิธีเดิมนะครับก็คือใช้เตาแก๊สเผาถ่านให้แดงแล้วก็เอาถ่านเนี่ยมาใส่เตานี่อีกทีหนึ่งนะครับใช้วิธีนี้เพราะว่าเราไม่มีที่ที่จริงมันก็มีฟืนอยู่นะเนี่ย แต่ว่าไม่รู้มันชื้นหรือเปล่านะครับ เอาวิธีนี้ดีกว่า อ่าเราซื้อแตงโมมาครับมันลุ้นว่าจะแดงไหมอันนี้ซื้อมาได้สองวันแล้วฮะแต่มันไปกิ้งมันไปกิ้งอยู่ใต้เบาะรถลืมโอ้ยแดงว่ะแจ้
ถือว่าเนี่ย เอาก็ถือว่าให้อภัยอยู่
โอ้ยน้ำ นั่นแหละเอาตรงๆเลย
บ่เหลือเบิดแท้
นั่นแหละผู้เดียวเลย
แล้วใส่ได้บ่
อันนี้ของหวานครับ
ถ้วยใส่ถ้วยที่ซื้อมา
เจ๊แจ้กำลังย่างเนื้อครับตอนนี้ประมาณเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกำลังจะหนึ่งทุ่มตรงนะครับสวยงามครับสิบแปดองศานะครับหรืออาจจะต่ำกว่านี้นะครับเพราะว่ามันมีลมด้วย เนี่ยเห็นไหมถุงพลาสติกที่ผมห้อยไว้นะเห็นไหมครับ
ก็ปิวลงล่าง
เนี่ยห้อยดีอยู่จากตรงนี้มันสิบแปดองศานะครับไม่รู้ว่ามันจะต่ำกว่านี้ไหมเพราะตัวนี้ไม่ค่อยตรงนะครับ นี่ครับ ชิลมาก ผมนั่งนอกเต็นท์ไม่ได้นะครับตอนนี้นะต้องอยู่ในเต็นท์ นี่ครับ พรุ่งนี้ตื่นตีห้า ไปลุยยอดภูชี้ฟ้ากันเดี๋ยวถ่ายให้ดูความสวยงามของพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฟ้าเปิดแน่นอนใช่ไหม <laughs> ไปดูวิวสวยๆของฝั่งลาวนะครับเรามองไปจะเจอฝั่งลาวด้านล่างเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าครับไปลุ้น ท้องฟ้าสวยๆกันที่ข้างบนภูชี้ฟ้านะครับ พรุ่งนี้เดินเดินเหนื่อยแน่นะครับแต่อากาศอย่างนี้สู้ตายครับสบายมากโอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ แจ๊ นี่เธอ อ่ะออกกำลังตื่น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  ตอนนี้กำลังจะตีห้าครับ อีกประมาณสิบนาที ดูอุณหภูมิครับ สิบห้าองศา หนาวมาก แล้วก็หมอกลงจัดด้วยครับ ดูจากเนี่ย แผ่นไฟชีตเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวขึ้นไปที่ยอดภูชี้ฟ้านะฮะ เอาอยู่เลยดิ
Let's go.
เป็นเสียงสั้นๆ
มันเย็นมันเย็น
หนาวมากครับ ดูหมอก หมอกมันเกาะกระจก เห็นไหมคุณ แต่นะป่าตอนนี้มันโชว์สิบเจ็ดองศานะครับ เนี่ยสิบเจ็ดองศา ไม่รู้อุณหภูมิจริงเท่าไหร่ เพราะว่ารถเพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้ทางจะชันนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไม่ได้ขับแล้วกัน ไม่ได้ถ่ายแล้วกัน เดี๋ยวไปโผล่ที่ลานจอดเลยนะครับ เพราะว่าทางมันชัน
จะเปิดอย่างจะเปิดอย่างนี้มันเนี่ยเย็น
เปิดฮีเตอร์
มันคือเย็น
ฮีเตอร์เกือบสามสิบองศา
เย็นคาบุกครั้งเลย
ตอนนี้เรามาถึงลานจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ยอดภูชี้ฟ้า คนเยอะครับวันนี้ คนเยอะเลย นะครับ นี่ โอ้ นี่มีไฟฉายด้วย เจ็ดร้อยกว่าเมตรเหรอ
ต้นไม้ไง
อ่าเดี๋ยวตรงนี้ไม่ได้ถ่ายนะ มันมืด มันมืดเพราะว่ามันยังไม่สว่าง ถึงแล้วครับ เดินประมาณสิบห้านาทีประมาณนี้ฮะ ข้างบนคนเยอะมากครับ นี่ขนาดวันอังคารนะครับ อ่า เช้าวันอังคารครับ แต่ว่าเป็นชุดนักท่องเที่ยวของวันจันทร์ คนเยอะมาก นะครับตอนนี้ยังยังไม่สว่าง โอ้ไม่อยากคิดเลยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะแค่ไหน เดี๋ยวเราจะแจ้ครับจะแจ้ยังไม่ขึ้นมาเลย ขาแกสั้น <laughs> คนเยอะมากครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้ว แล้วตอนนี้ ฟ้าปิด ตอนนี้รอฟ้าเปิด นะฮะ นี่ จะเจ็ดโมงแล้วฟ้ายังไม่เปิดเลย มันมาแวบๆแล้วก็ไป ครบรสชาติยังครับคุณแจ้
หืมยังยังรอก่อน
รออะไร
รอฟ้าเปิดเลย
รอเรือ เรืออะไร
รอเรือ
เรือดำน้ำ อย่าหาทำนะฮะ ไปลุยหญ้ามานะฮะ นี่ นี่ครับฟ้ายังไม่เปิดเลย อยู่อยู่อย่างเงี้ย วันนั้นผมรอถึงบ่ายโมงฟ้าไม่เปิด <laughs> แต่วันนี้เรายังมีหวังฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าฝนนะครับ เรายังรอต่อไป คนก็ยังเยอะอยู่นะครับนู่น น่าจะมีลงไปแล้วบ้างนะ ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วครับ นี่ โอ้โห เป็นภาพที่งดงามมากนะ คนยังเยอะอยู่ นี่ อ๋อ สวยงามมากครับ นี่ ข้างล่างมีทะเลหมอก นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไม่พูดเยอะนะครับ เดี๋ยวให้ชมวิวสวยๆแล้วกัน นะครับ เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไร เน้นวิวนะครับ เนี่ยคนยังเยอะอยู่ เดี๋ยวถ่ายภาพสวยๆให้ดูครับ อยากจะบินโดรนเหลือเกินนะครับ แต่ไม่ได้เอาขึ้นมาด้วยครับ อยู่ที่รถ แล้วไม่มั่นใจด้วยว่าตรงนี้เขาห้ามบินโดรนหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่มีไม่มีป้ายห้าม แต่ว่ามันก็เป็นเขตอุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้านะครับ ไม่บินดีกว่า เพราะว่าคนก็เยอะนะครับ เดี๋ยวเป็นการรบกวนเขา คนข้างบนอย่างเยอะ เนี่ย เอาเจ้ยังไม่ให้รู้ก็ไปเลย เนี่ยภูชี้ฟ้า เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ คือผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ แปลกมากนะครับ ทั้งๆที่สองพื้นที่ไทยลาวนี้มันติดกันนะฮะ หมอกนี่อยู่ฝั่งลาวนะครับ ส่วนด้านนี้คือฝั่งไทยนะครับ เป็นเขตชายแดนระหว่างไทยลาว แต่ว่าทำไมฝั่งไทย ไม่มีหมอกแม้แต่นิดเดียวเลย พอข้ามเขตลาวมานิดนึงนะครับ นี่ มีหมอกเฉยเลย นะ แต่สังเกตจากภูเขานะ ภูเขาเขาอุดมสมบูรณ์มาก นะฮะไม่มีการถางป่าเลย นะครับ มีแต่ไม่มากนะครับ เป็นหย่อมๆนิดเดียว แต่ของเราทั้งลูกครับ นี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีทะเลหมอกเหมือนฝั่งลาว อันนี้คือฝั่งไทยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ไทย มาดูฝั่งลาว พาม คนละโลกเลย นะ สวยไม่มีที่ติครับ แทบอยากโบยบินไปเลยเนี่ย เป็นทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตาเลยครับ นู่นก็ใช่นั่นใช่หมดเลยขาวๆเนี่ย ใช่หมดเลย เป็นทุกแอ่งนะครับ หมอกทุกแอ่งเลย แปลก ฝั่งไทยไม่มีหมอกครับ ชมวิวเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็แปดโมงนะครับ เดินทางลงกลับไปที่พัก เพราะเรายังไม่ได้เก็บแคมป์เลย ลงง่ายครับ นี่ เหนื่อยเฉพาะตอนขึ้นครับ แต่ตอนลงนี่สบายเลย นะครับ ลงตามแรงโน้มถ่วงไปเลย แค่ต้องลงเท้าดีๆฮะ เดี๋ยวมันลื่นหิน นะฮะ มันจะมีโขดหินอยู่ นี่ครับ ดินจะลื่นๆ ขี้ตลกเยอะมากครับ
ไม่มีขี้ตลก
ขี้ตลก ต้องเดินให้ระวังครับ
ขี้ตะลิง
ถ้าฝนตกนี่มีสิทธิ์ลื่นได้ อ่า
ก็ขาลงมันปวดบีแข้งมา
เราถึงแล้ว
ปวดขาเท้า
เราเห็นรถเราแล้วครับ รถเราอยู่ข้างนู่น สีน้ำเงิน นะฮะ ยังอยู่ดี ไปเก็บแคมป์ เราหมูไป
อย่าครับอย่าเฝ้าเก็บครับ ไปนั่งเซามีแห้งกันครับ
จ้า อ่า โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงลานแคมป์แล้วนะครับ ก็ต่อไปก็คงไม่มีอะไรนะฮะ ก็คือเราจะทำอาหารกินนะครับ คง คงไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วนะครับ แล้วก็เก็บเต็นท์นะครับ ขึ้นรถ เดี๋ยวก็เดินทางไปจุดหมายต่อไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่สรุปนะครับว่าจะไปที่ไหน อาจจะเป็นแถวๆนี้แหละ ภูชี้เดือนชี้ดาวนะครับ รอยผาตั้งอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันที่คลิปถัดไปนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ่าวต้อมอ้อมทีบครับ ไปเก็บเต็นท์ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ